สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีแดดนะคะ ก็ อยากจะพูดถึงนะคะ ก็วันนี้ก็ อยากจะพูดถึงเรื่อง แดดแด้ นะคะ เราไม่เข้าใจเลยนะว่ากลุ่มคนพวกนี้ มันต้องการอะไร ที่เราออกมาต่อสู้ทุกวันเนี่ย เพื่ออะไรจุดประสงค์ นะคะ เพื่อความถูกต้องคืนความยุติธรรมให้ลุงนะคะ ที่เราออกมาว่าออกมาตอบโต้ออกมา พูดทุกเรื่องนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่อยากหาเสียงหรือว่าหาแสงอะไรก็แล้วแต่ นะคะ เราต้องการความจริง เราต้องการ สิ่งที่ถูกต้องให้กับลุง เพราะว่า ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ถูก ใส่ร้ายป้ายสี นะคะ ถ้าบ้านเมืองเป็นแบบเนี้ย ไม่มีขื่อมีแปร นะคะ เขาเรียกว่าเลือกปฏิบัติ สำหรับคนที่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีฐานะ นะคะ ก็จะต้องถูกบีบบังคับ เพื่อให้เป็นจำเลยสังคม หนูไม่เห็นด้วย นะคะ ลุงพล ถ้าเกิดแกไม่มี เอฟ ซี ไม่มียูทูบเบอร์เคียงข้างกาย ป่านนี้ลุงจะเป็นยังไงคะ ทำไมสังคมอ่ะไม่ออกมามอง นะคะ ออกมาช่วยเหลือตรงนี้ ไม่ใช่ว่า ใครไปแจ้งความ คุณก็รับเรื่องหมดทุกอย่าง แต่คุณไม่เคยพิจารณาเลยว่า สิ่งนั้นมันเป็นยังไง สิ่งนั้นมันถูกต้องไหม สิ่งนั้นมันจริงหรือเปล่า จริงๆแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า ลุงน่ะไม่ใช่คนทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่คนทำ แต่ทำไม ทำไมทุกคนถึงได้ไม่มีใครช่วยเหลือลุงเลย สังคมก็ไม่มีใครช่วย นะคะ ลุงพลก็เหมือนบาปติดไปเลยอะนะคะ เหมือนแบบว่า คือใส่ร้ายเขาไปเลยอะ หนูก็งงเหมือนกันนะคะ อยากให้สังคม นะคะ สังคมแล้วก็ราชการทุกหมู่ หมู่มาร หมู่ หมู่ชนนะคะ ให้คิดว่า ลุงอะ เป็นชาวบ้านคนหนึ่งดีกว่าไหม สิ่งที่เขารับมามากมายขนาดเนี้ย เพราะว่าพวกคุณไปใส่ให้เขา ไปใส่ร้ายให้เขา อยากจะให้สังคมออกมาปกป้องบ้าง คืนความยุติธรรมให้คนบางคนบ้าง คืนความยุติธรรมให้ลุงกับป้าบ้าง ไม่ใช่ทุกวันนี้มีแต่การกลั่นแกล้ง หนูอยากจะเรียกร้อง ให้เจ้าหน้าที่ได้ไตร่ตรอง พิจารณา เวลาใครไปเสนอหรือไปฟ้องอะไรก็แล้วแต่ อยากให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านได้เล็งเห็น ก่อนที่จะตัดสินใจ ถ้ามันผิดพลาดขึ้นมา คนที่จะรับผิดก็คือคุณ คนที่รับเรื่องก็คือคุณ และถามว่า ถ้าลุงไม่ผิด สังคมจะยอมรับ สังคมจะตอบแทนอะไรให้กับลุงพล สิ่งที่เขาเสียไปบ้าง ขอถามหน่อยนะคะ ตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหมคะ ว่าพวกคุณจะทำยังไง ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกตราหน้า ว่าเป็นคนฆ่าหลานตัวเอง แล้วชีวิตเขาจะเดินไปยังไง พวกคุณคงรู้ใช่ไหม ว่าพวกคุณควรทำยังไง อยากขอร้อง การตัดสินคนที่ไม่ผิดมันเป็นบาปมหันต์ถูกไหมคะ และบาปเนี้ยมันก็จะติดตัวพวกคุณไปตลอดชีวิต พวกคุณก็จะบาป และมันก็แก้บาปไม่ได้ด้วย